เอาละครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับช่อง oaty นะครับ วันนี้เราก็จะมาทำคลิปรีวิวรหัสของผมนะครับ รหัส Speed Drifter นะครับ ก็คือรหัสนี้นะครับที่ รหัส ไม่เชิงรหัสสำรองนะทุกคนก็คือ ประมาณนี้นะ โอเคเราก็จะพาไปดูรถ ทางทางด้านของรถกันก่อนเลยนะ ตอนนี้เนี่ยรถ A ของผมที่ถาวรมีประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า คันนะ คันคันที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ก็จะเป็น Twin Ares นะครับผม Twin Ares skin Phantom นะ นี่รูปร่างรูปร่างหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ โอ้ขอกลืนน้ำลายก่อน ต่อไปก็จะเป็น Commander เอส พี เอ็กซ์ นะครับผม ก็จะเป็นสี skin ของมันเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นสีดำออกชมพูชมพูนะ โอเค รูปทรงรูปร่างก็จะเป็นอย่างนี้ นะ คันต่อไปก็จะเป็น Knight of Dark นะครับ คันนี้เป็นรถสายฟรีนะครับผม เป็นรถสีม่วงสเต็กส skill คล้ายๆ Twin Ares นะครับ แต่ว่าเป็นรถสายฟรีนะ โอเค ต่อไปก็ Internal Knight Monarch นะครับ แต่คันนี้ผมไม่ได้ถาวรนะครับ เพราะว่า เพราะว่ามันต้องเปิดช่องนะครับ แล้วผมเปิดไม่ได้นะครับ โอเค ต่อไปก็จะเป็น Sun God นะครับ คันนี้ก็ถาวรนะ Sun God ก็จะรูปร่างรูปทรงเป็นอย่างนี้นะ ก็จะเป็นสีแดงๆนะ มีห้าท่อเหมือนกันนะครับ โอเค ก็จะไปดู Beauty of Time นะครับ คันนี้ก็เป็นรถ Speed Pass นะครับ น่าจะประมาณซีซั่นสิบมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวเราจะมาดูแบบ เอช ดี กันนะ นี่ โคตร professional <laughs> โอ้ตลก ต่อไป ชื่อ Wine Breaker นะ เป็นรถสำหรับสาย battle นะ ถ้าใครชอบก็ อาจจะซื้อได้นะ แต่ต้องมีกำลังทรัพย์นะ เพราะมันต้องเติม ต่อไปก็ Inferno Revelation นะครับผม ก็จะเป็นอัปเกรดมาจาก Revelation นะครับ อัปเกรดมาจาก Revelation กับ Blue Shadow นะ ก็จะเป็นมีห้าท่อ แล้วก็คันใหญ่กว่านิดนึงนะ คันนี้ก็รถหมาไม่ไม่ได้ถาวรนะ อันนี้ก็รถ Super Orange เหมียว เป็นรถของสายฟรีเหมือนกันนะครับผม เออฮะ รูปทรงก็จะเป็นอย่างนี้ประมาณนี้นะ ต่อไปก็ The Equalizer นะครับผม เป็นรถต้นเกมเหมือนแมคคาเรนนะครับ แต่ว่าผมไม่มีแมคคาเรนมีแต่ Equalizer นะ ต่อไปก็ Night Shift นะครับผม ก็เป็นรถสาย battle เหมือนกันนะครับ เป็นรถสาย battle คันแรกนะ โอเค ต่อไปก็ Red Slater คันนี้เป็นรถ Speed Pass ซีซั่นหนึ่งนะ ได้ถาวรมา รูปทรงก็จะเป็นอย่างนี้ คล้ายๆ Porsche นะ ผมว่า ต่อไปก็ The Mammoth นะ เป็นรถ เป็นรถแนวบิ๊กฟุตอะ เออ ประมาณนั้นแหละ โอเค ต่อไปก็ Dawnbreaker นะ ก็ได้ถาวรเหมือนกันนะ โอเค คันนี้ก็จะรูปทรงเป็นอย่างนี้นะ แล้วก็มี skin มันด้วยนะครับ skin skin มันคือเหมือนกันดั้มนะ แต่ว่าไม่ไม่มีนะครับ มันต้องใช้เพชรซื้อนะทุกคน โอเค คันต่อไปก็ Revelation นะฮะ ก็จะเป็นอย่างนี้ ทุกคนคงคุ้นเคยนั่นแหละ ตั้งแต่เกมเปิดอะ ประมาณนั้น โอเค ถาวรนะ แล้วก็อันนี้ก็รถแจกฟรีเป็นของเกมเปิดได้ประมาณปีที่สองมั้งเขาเขาแจกฟรีมานะ แต่ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นนะ ซาก้าก็ไม่ถาวร แล้วก็เลดแฟนทอมก็ไม่ถาวรนะครับผม โอเค รถทั้งหมดก็จะมีราวๆสิบสี่ สิบห้าคันนะครับถาวร ต่อไปเราก็จะมาดูทางด้านของแฟชั่นกันนะ แฟชั่นมาดูที่เซตก่อนเลย เยอะนะทุกคนผมขอไม่พูดนะ เพราะมันเยอะมากจริงๆ ต่อไปก็จะเป็นทรงผมนะครับผม อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะ ก็ขออภัยด้วยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นรองเท้านะทุกคน ก็แบบไม่พูดเหมือนเดิมนะ เพราะมันเยอะจริงๆอ่ะ ต่อไปก็ประดับหลังนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ ถาวรเยอะนะ ถาวรก็เยอะอยู่รหัสเนี่ย อืม นี่ประมาณนี้ ต่อไปก็ประดับแขนนะ หรือเรียกว่าไม้คทาก็ได้ ผมเรียกว่าประดับแขนนะครับ ก็ถาวรซะส่วนใหญ่นะ ของแบบของเช่ามาไม่ค่อยจะมีนะ ของที่แบบได้เป็นวันนะไม่ค่อยมีนะครับผม ต่อไปก็ประดับหัว ประดับหัวก็จะเป็นพวกแหวนอะไรประมาณนี้ครับ โอเค และเออ จะบอกทุกคนว่ารหัสเนี้ย ผม เอ่อ นี่ เดี๋ยวผมบอกแล้วกัน เดี๋ยวผมให้ดูตอนท้ายเอาแล้วกัน อันนี้ก็จะเป็นเอลนะครับ เอล เอลที่มีสีม่วงๆแปะอยู่ก็จะเป็นเอลของ rank Supreme แล้วก็ Legend นะครับผม ก็คือ rank เดียวกันนะครับ Supreme กับ Legend แต่ว่าเอลก็อันเดียวกันนั่นแหละครับ เอลก็จะมีประมาณนี้นะครับ มีตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งถึงซีซั่นสิบเจ็ดเลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นแว่นตานะ ต่อไปก็ต่างหูนะ ต่อไปก็ข้อมือกำไลข้อมือ ต่อไปก็หาง หางผมมีนะแต่ผมไม่ใส่อ่ะ ผมอยากแฟชั่นน้อยอ่ะเออ ต่อไปก็ใบหน้านะครับ แล้วก็แสงไฟตรงเท้าแล้วกันผมเรียกง่ายๆ ต่อไปก็ ring light ring light นี่รหัสรหัสเก่าผมมีนะ แต่ตอนแต่แต่รหัสนี้ไม่มีนะ โอเค ต่อไปก็ฟังก์ชันต่างๆนะครับ ผมขอไม่พูดนะโอเค ตอนนี้เราก็จะมาดูในส่วนของ rank นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ rank Nova สองนะ ทุกคน ผมอยู่ rank Nova สองนะ โอเค สี่สิบสอง แต้มนะครับผม แล้วก็ใกล้จะขึ้น Supreme แล้ว แต่ซีซั่นนี้น่าจะขึ้นไม่ทันนะ เพราะมันเหลืออีกเจ็ดวันมันถึงจะ re rank อะโอเค ต่อไปก็มาดูทางด้านของอันดับ rank นะครับ ของเพื่อนผมนะครับ ของเพื่อนในรหัสนี้นะ ก็จะมี rank แบบ Legend Legend หนึ่งพันหกสิบเอ็ด แต้ม เจ็ดร้อย กว่าแต้ม สองร้อย กว่าแต้มนะ แล้วก็ต่อไป ก็จะไปดูในส่วนทางด้านของโปรไฟล์ของผมนะ ผม นี่มันก็จะบอกทุกอย่างเลย นี่เห็นไหม rank Legend ที่ผมอยู่ เคยอยู่ เคยอยู่ดีกว่า เพราะว่า ตอนนี้ไม่ได้ขึ้นแล้ว เดี๋ยวก็อาจจะขึ้นในซีซั่นหน้านะ เดี๋ยวทำคลิปไต่ให้ แล้วก็สัตว์เลี้ยงก็ไม่รู้มันอ่านว่าอะไรกันเจียงหรือว่าอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็สกายฮาวแล้วก็โมเย่นะ อีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวเต่าผมก็ไม่รู้นะว่าตัวอะไร อันนี้ก็พื้นหลังใช่ ใช่ มันเรียกว่า กรอบโปรไฟล์และกันกรอบโปรไฟล์ของโปรไฟล์อีกทีนะ ต่อไปก็ถ้วยรางวัลนะครับ ดูกันยาวๆเลย <laughs> โอเค ต่อไปก็จะไปดูทางด้านของสัตว์เลี้ยงกันนะครับผม ตอนนี้นะสัตว์เลี้ยงที่ผมใช้อยู่ก็จะใช้เป็นโมเย่กับกับตัวที่สองอ่ะที่เป็นร่างสีแดงชื่อว่ากันเจียงมั้งอ่านผมผมยังงงกับชื่อสัตว์เลี้ยงตัวนี้อยู่เลยเนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยใช่ผมยังงงอยู่เลยแต่แต่แต่โมเย่กับสัตว์สัตว์เลี้ยงตัวเนี้ยมัน มันดีนะค่า skill มันอันนี้ก็จะเป็นเต่านะ โอเค ต่อไปก็สกายฮาว นะ แล้วก็ตัวพวกนี้ก็ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้ใช้นะแล้วก็ ไม่ค่อยได้ใช้งั้นก็ไม่พูดเลยแล้วกันนะครับ ต่ออันนี้ก็ฮอกนะก็ใช้อยู่นะ สัตว์เลี้ยงทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้นะทุกคนก็ สัตว์เลี้ยง meta นะก็แบบโมเย่ก็ tier ศูนย์นะทุกคนโอเค สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับทุกคน